ต่อกันที่ช่วงของศาสตร์และศิลป์กับพี่หนูจูนสินิวัน วันนี้นะคะจะพาไปเจอนะคะกันที่จังหวัดสกลนคร ซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสาน จังหวัดนี้เนี่ยถือว่ามีความพิเศษอยู่หลายเรื่องขึ้นชื่อทั้งผ้าย้อมคราม
ค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของอาหารการกินใครที่ชอบรับประทานเนื้อต้องรู้จักโคขุนโพนยางคำ
ครับ เขาบอกว่ายังมีอาหารพื้นบ้านด้วยนะ
โอ้ดังดังดัง
ค่ะ
ครับอย่างเช่นว่าแกงหวายเขาบอกว่าใครที่ไปเนี่ยไม่ได้ทานถือว่าไม่ได้ไปถึงสกลนครด้วย
ค่ะ
พูดแบบนี้ไม่น่าเชื่อนะต้องไปสัมผัสเองนะครับติดตามกับพี่หนูจูนซีเนวันกันเลยครับ
เชิญค่ะ
หนูจูนตะลุยทั่วถิ่นนำเรื่องศาสตร์และศิลป์มาเจอคุณแล้วค่ะ ตอนนี้จูนอยู่ที่จังหวัดสกลนครค่ะ
ความหลากหลายวัฒนธรรมประจำถิ่น ในแดนดินสกลนครน่าค้นหา วัฒนธรรมผู้ไทยให้งามตา อีกทั้งผ้าย้อมครามต้องตามชม จังหวัดสกลนครอยู่ในภาคอีสานของประเทศไทย ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นดินแดนอยู่ในอาณาจักรขอม หลังจากขอมเสื่อมอำนาจลง ภูมิภาคนี้ก็ตกอยู่ในภายใต้การปกครองของลาว ก่อนที่จะเป็นสยามประเทศในเวลาต่อมา จากวันเวลาอันยาวนานทำให้สกลนครมีศิลปะและวัฒนธรรม ที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง อาทิ ประเพณีบุญข้าวจี่ซึ่งนิยมทำกันราวเดือน3ซึ่งเป็นเวลาที่ชาวบ้านเพิ่งจะเก็บเกี่ยวข้าวเข้ายุ้ง ชาวบ้านจึงนำข้าวที่เพิ่งเก็บเกี่ยวมาทำเป็นข้าวจี่ถวายพระ ด้านโบราณสถานมีปราสาทบ้านพันนาหรือกู่พันนา สันนิษฐานว่าสร้างในพุทธศตวรรษที่ 18
คือที่นี่เนี่ยก็เป็นดินแดนที่มีศิลปวัฒนธรรมเนี่ย สั่งสมกันมาเป็นเวลานาน ที่สำคัญก็มี6ชนเผ่านะฮะที่สำคัญแล้วก็ เป็นที่ รู้จักกันมากนี่ก็คือภูไทย
ผู้ไทยหรือผู้ไทย คนเผ่าไทยกลุ่มหนึ่งที่มีอยู่ในอาณาจักรล้านช้าง มีการอพยพเข้ามาและตั้งถิ่นฐานอยู่ในที่ต่างๆ เช่น ผู้ไทยกระตาก ตั้งถิ่นฐานอยู่แถบริมหนองหานทางทิศใต้ และตำบลโนนหอมของจังหวัดสกลนคร
ตอนนี้หนูจูนอยู่ที่ไหนคะ
บ้านโนนหอมชุมชนผู้ไทยที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสกลนคร
ขอเสียงดังๆอีกครั้งได้ไหมคะ ที่ไหนนะคะ จังหวัดสกลนคร
ชาวภูไทยเป็นคนมีน้ำใจและมีอัธยาศัยดี เห็นได้จากเมื่อมีผู้มาเยือน จะมีการจัดบายศรีสู่ขวัญ เพื่อก่อให้เกิดกำลังใจแก่แขกผู้มาเยือน
ถึงดำดินหนูก็จะไป
นอกจากนี้ชาวภูไทยยังมีวัฒนธรรมในเรื่องการถักทออย่างเด่นชัด จึงปรากฏมีเสื้อผ้าชนิดต่างๆ อย่างเครื่องแต่งกายสวมซิ่นหมี่ตีนต่อ ผ้าย้อมครามจนเป็นครามแก่ เรียกว่าผ้าดำ สวมเสื้อแขนกระบอกคอตั้ง มักแต่งคลิปแดงที่แขนและชายเสื้อ และมีผ้าจ่องทอเป็นผืนเล็กคลุมไหล่ หรือผ้าสบายเป็นผ้าแพรวา ส่วนชายจะแต่งกายด้วยเสื้อและกางเกงขาก๊วย ย้อมครามจนดำ มีผ้าขาวม้าคาดเอว วัฒนธรรมการใช้ต้นครามย้อมผ้าให้เป็นสีน้ำเงินเข้มหรือสีคราม เป็นสิ่งที่ชาวอีสานรู้จักกันมานาน มีปรากฏหลักฐานทางประวัติศาสตร์มากกว่า 6,000 ปี จนมีการขนานนามผ้าย้อมครามว่าเป็นราชาแห่งผ้าย้อมสีธรรมชาติ ชาวท้องถิ่นสกลนครนอกจากจะนำครามมาใช้ย้อมผ้า ยังได้นำเอาวัสดุธรรมชาติอื่นมาใช้ย้อมผ้าอีกด้วย เช่น ย้อมผ้าด้วยโคลนเพื่อทำให้ได้ผ้าสีน้ำตาล หรือย้อมผ้าด้วยครั่งทำให้ได้ผ้าสีแดง
ผ้าย้อมคามนี่อยู่คู่กับคนสกลนครมาหลายชั่วอายุคน และผ้าย้อมคามนี่ทำจากวัตถุธรรมชาติทั้งนั้นนะครับไม่มีสารเคมีเป็นองค์ประกอบแต่อย่างใด
อีกวัฒนธรรมหนึ่งที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสกลนครก็คือมาสกลนครเนี่ยเนื้อพลยังคำขึ้นชื่อ อย่างหนึ่งคือถ้ามาสกลแล้วไม่ได้ทานก็เหมือนกับมาไม่ถึงสกลนคร นั่นก็คือแกงหวาย
การทำแกงหวายสะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างคนกับธรรมชาติ โดยชาวบ้านนำต้นอ่อนของหวาย ซึ่งเชื่อว่าเป็นยาอายุวัฒนะ มาต้มรวมกับน้ำใบย่านาง ผักต่างๆและซี่โครงหมู ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้ากลายเป็นอาหารรสเลิศประจำถิ่น หลากวัฒนธรรมประเพณีอันทรงคุณค่าของชาวสกลนคร ล้วนแฝงไว้ด้วยศาสตร์และศิลป์ในแบบฉบับของตนเอง เป็นสิ่งที่น่าสนใจและควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ สำหรับสำนวนไทยที่เกี่ยวข้องกับค่านิยมการนับถือผู้มียศถาบรรดาศักดิ์หรือบารมี เช่น ช้างเหยียบนา พระยาเหยียบเมือง หมายถึงผู้ที่มีบารมีและมีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต มาเยือนถึงท้องถิ่น
ศาสตร์และศิลป์มีอยู่ทั่วในเมืองไทย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนหนูจูนจะตามไป
เจอคุณ
เจอคุณ ปลื้มใจที่สุดเลย รักจุงตายเลย ชื่นใจจังเลย